เราจะตามหาออนิว คอยดูนะ เรียก ออนิว ออนิว หายไปไหนเนาะ ออนิว
อ๋อแนวไปและเด้อ
นิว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 ไปเที่ยวเลยเด้อ ยังยังไม่มาอีก ออนิว ยังไม่มาอีก ออนิว เงียบ เงียบ ออนิว ออนิวหนึ่ง ออนิวสอง ออนิวสาม
ยินเสียงมาละ
มายังมาแล้ว
ไปไหนมา
จริงนะเนาะ อยู่กลุ่มไหนก็ต้องมา
ไปไหนมา
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอไปเที่ยวแล้วนะ จริงๆเลยนะจริงๆเลยนะ
ต้องใช้วิธีนี้ใช่ไหม แนว อ๋อแนว
ไปแล้วนะไปเที่ยวแล้วนะ
ไปดีกว่าไปเที่ยวดีกว่า
ไปละ ไปแล้ว
ไปเถอะไปเถอะไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า
ไม่ เที่ยวเลย
ไปเลยต้องรอเลย
นี่แหละคือวิธีตามออนิว จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่